GSX-S1000GX รถสปอร์ตยกสูงจากทางค่ายคนบ้า ได้มีการเปิดตัวออกมาอีกโมเดลหนึ่ง เคียงคู่กับ GSX 8R ในงาน EICMA2023 สำหรับ GSX-S1000GX คันนี้ได้ใช้พื้นฐานมาจากตัว Sport Tourer สายเที่ยวอย่าง GSX S1000 GT แต่ได้มีการจับมันมาปรับปรุงใหม่ยกสูงเพื่อให้ตอบโจทย์ นักเดินทางที่อยากลุยขึ้นอีกนิด แล้วก็สบายขึ้นอีกหน่อย แต่ก็ไม่ได้ต้องการลุยหนักถึงขั้นตระกูล V-Strom ตัวเครื่องยนต์ของมันครับ ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับตัว GSX S1000 แล้วก็ S1000 GT เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง พิกัดช่วง 1 ลิตร ให้พละกำลัง 152 PS แล้วก็แรงบิด 106 นิวตันเมตร และด้วยความที่มันเป็นสปอร์ตร่างยกสูงจึงทำให้ระยะ ground clearance ครับ สูงกว่าฝาแฝด Sport Tourer ขึ้นมาอีก 15 มิลลิเมตร แล้วก็ตัว windshield หน้าสามารถยกปรับระดับได้เพื่อลดในเรื่องของลมปะทะลำตัวได้ดียิ่งกว่าเดิม ด้านของชุดระบบกันสะเทือนใช้โช้คอัพโชว่า EERA ที่เป็นระบบปรับไฟฟ้าได้ทุกค่า ส่วนของเทคโนโลยีก็ต้องบอกว่าจัดเต็มครับ ทั้งในเรื่องของระบบหน้าจอสี TFT ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน มีในส่วนของ Riding Mode และการที่เขาให้ระบบ IMU เข้ามานั่นจึงทำให้ตัวรถมีระบบความปลอดภัยอีกมากมาย GSX S1000GX จะมีให้เลือกด้วยกัน 3 สีก็คือสีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีเขียว แน่นอนว่าการเปิดตัวของมันในครั้งนี้จะเข้ามาเป็นคู่ต่อกรสายตรงกับ Kawasaki Versys 1000 รวมไปถึง BMW S1000 XR สำหรับคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเนื้อหาอะไร ก็ฝากเพื่อนๆติดตามที่ Channel YouTube นี้ รวมไปถึงตัว facebook.com/MotoRival ของเราไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ